แพนเค้ก เขมนิจ จามิกรณ์ นางเอกสาวตลอดกาล เข้าสู่วงการบันเทิง โดยได้รับตำแหน่งไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์ สองพันสี่ และตำแหน่งสุดยอดนางแบบโลกจากเวทีโมเดลออฟเดอะเวิลด์ สองพันสี่ ที่ประเทศจีน มีผลงานละครที่มีชื่อเสียงมากมาย อาทิเช่น พลิกดินสู่ดาว บ่วงหงส์ เธอกับเขาและรักของเรา เป็นต้น และล่าสุดแพนเค้กได้เดินทางไปเดินแบบผ้าไทยที่เวทีระดับโลกที่มุมไบ ได้ไปเที่ยวชมสถานที่สำคัญในมุมไบ และโพสท่าสวยๆ จนหนุ่มอินเดียต้องตะลึงกันไปเลยทีเดียว ไม่เสียชื่อที่เป็นนางแบบซุปเปอร์โมเดลกันเลยจริงๆ